น้ำหมักปลากัดนักสู้ด้วยสีเสียดแท่ง ปลาสดเกล็ดหนาไม่ต้องง้อยาราคาแพงๆ สวัสดีครับ ก้อง-สตูล สีเสียดที่ผมใช้นะครับ จะเป็นสีเสียดแท่ง ใช้น้ำหนึ่งแท่งเนี่ยใช้น้ำประมาณสิบลิตร ทำไมถึงใช้สีเสียดแท่งนะครับ เนื่องจากจะมียางไม้แกนไม้ทำให้มีสารแทนนินจำนวนมาก สีเสียดแท่งเป็นสมุนไพรไทยที่มีสรรพคุณทางยาในการฆ่าเชื้อโรค ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เซียนปลากัดเก่งนิยมนำมาทำเป็นน้ำหมัก แต่ส่วนใหญ่จะเป็นฝอยนะครับ ที่ผมแนะนำเนี่ยเน้นที่เป็นแท่งนะครับ เนื่องจากจะมีสารแทนนินที่มากกว่าใบหูกวางหลายเท่า คุณสมบัติช่วยรักษาบาดแผลและโรคผิวหนัง ที่สำคัญจะทำให้ปลาที่หมักด้วยน้ำสีเสียดแท่ง มีเกล็ดที่แข็งแรงมากขึ้นนะครับ สีเสียดหนึ่งแท่งเนี่ยใช้น้ำประมาณสิบลิตร ในการใช้น้ำหมักสีเสียด ใช้ในอัตราส่วนหนึ่งต่อห้านะครับ น้ำสี่ส่วน สีเสียดหนึ่งส่วน เราแช่แบบนี้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ สีเสียดจะมีความนิ่ม สีน้ำจะออกแบบนี้นะครับ เราก็มาขยี้เลยนะครับ ขยี้ให้มันละเอียด ให้มันละลายน้ำได้นะครับ ขยี้เลยครับ สีจะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ อะไรที่แข็งๆก็ปล่อยไปเลยนะครับ ไม่เป็นไร ขยี้เลยนะครับ ให้มันละเอียดที่สุดนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สีประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตเพื่อนๆไปทำในถังหกสิบลิตรนะครับ ที่สำคัญนะครับ เราจะต้องตีออกด้วยนะครับ ถ้าไม่ตีออกเนี่ยน้ำจะเสียเร็ว เดี๋ยวตักน้ำให้ดูนะครับ ประมาณหนึ่งวันน้ำจะประมาณนี้นะครับ เราปล่อยออกแบบนี้แหละครับ ตีออกไปเรื่อยๆ สี่ห้าวันนะครับ ช่วงจังหวะนี้ให้ตักตะกอนอะไรออกได้เลยนะครับ ใครจะใส่เกลือก็ใส่ได้นะครับ สีน้ำก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆ สีจะสวยมากนะครับ เวลาใส่ปลากัด เพื่อนๆท่านใดที่ขี้เกียจทำหรือไม่มีเวลาทำนะครับ ผมมีจำหน่ายนะครับ ขวดละยี่สิบบาท และเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับปลากัดเม้นมาได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ก้อง-สตูล